สวัสดีครับ สวัสดีครับทุกท่าน วันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูบ้านพร้อมที่ดินนะฮะอยู่ที่ บ้านร่องเผียวตำบลห้วยสักอำเภอเมืองจังหวัดเชียงรายนะฮะเป็นบ้านสร้างใหม่นะลูกค้า บ้านหลังนี้นะฮะเราเคยถ่ายไว้เมื่อคลิปที่ SS 24353นะฮะเจ้าของขายอยู่ที่ 1,690,000 บาทนะฮะตอนนี้เจ้าของก็ เพิ่มโปรโมชั่นนะฮะเพิ่มโปรโมชั่นให้ลูกค้า เพิ่มพื้นที่นะลูกค้านะเพิ่มพื้นที่ให้อีก 80 ตารางวารวมของเดิมเป็น 160 ตารางวานะฮะ บ้าน 3 ห้องนอนนะลูกค้านะ3ห้องนอน 2 ห้องน้ำ1ห้องโถง 1 ห้องครัว แล้วก็มีพื้นที่จอดรถนะ สนามหญ้าหน้าบ้านนะลูกค้านะ หน้าแปลงหันหน้าไปทางทิศตะวันออกนะฮะทิศตะวันออก เข้าจากถนนหลักเชียงรายเทิงเข้ามาเพียงแค่ 100 เมตรเองนะลูกค้า อัปเดตเพิ่มเติมก็คือห้องครัวนะฮะเจ้าของแกจะทำต่อเติมด้านหลังนี่ฮะเป็นพื้นที่ เพิ่มเติมให้นะฮะเป็นห้อง สำหรับทำครัวนะลูกค้านะกว้างมากเลยทีเดียวนะฮะขนาดก็จะอยู่ที่ประมาณ4 เมตรคูณ 8 เมตรเลยนะฮะตรงนี้ และข้าวของเครื่องใช้พวกนี้นะฮะแกขนมาไว้ชั่วคราวนะลูกค้านะ เพราะไม่มีพื้นที่วางนะฮะ แกจะทำบ้านใหม่อีกหลังหนึ่งนะฮะ ปีหลังนี้มีกี่ห้องน้ำก็2ห้องน้ำอย่า
เจ้าสองห้องน้ำเจ้า
2 ห้องน้ำนะอันนี้เป็นประตูอย่างเปิดไปหลังบ้านกะ
ไปหลังบ้านค่ะ
อันนี้เป็นประตูเปิดไป อ๋อเป็นทำเป็นห้องซักล้างนะฮะแล้วก็ตากผ้าได้นะลูกค้า พื้นที่ใช้สอยนะฮะเต็มพื้นที่เลยนะฮะ160 ตารางเมตรนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น ห้องที่3นะลูกค้านะเชื่อมต่อกับห้องครัวได้นะฮะ ห้องขนาดก็จะประมาณ3คูณ3 3.5คูณ 3.5 เมตรนะฮะ ตรงนี้ก็จะเป็นห้องโถงนะฮะ แล้วก็จะมีห้องน้ำแยกด้านนอกนะฮะลูกค้า ห้องน้ำกว้างนะฮะ บ้านหลังนี้อายุประมาณ4 เดือนได้แล้วนะลูกค้านะ อันนี้ก็จะเป็นห้องเมนหลักนะฮะห้องเมนหลัก มีเครื่องปรับอากาศให้1ตัวนะลูกค้านะมีผ้าม่านให้นะฮะ เจ้าของเขามาพักชั่วคราวนะฮะเขาไม่ได้อยู่ประจำนะฮะเจ้าของ ทำ เป็นผู้รับเหมาโครงการนะฮะโครงการก่อสร้างที่จังหวัดชลบุรีนะฮะเป็นคนพื้นที่จังหวัดเชียงรายนะฮะแต่ว่าไปทำงานที่จังหวัดชลบุรีนะฮะ ไม่รั่วไม่ซึมนะฮะเป็นบ้านใหม่นะลูกค้านะเป็นบ้านใหม่นะฮะ ด้านหน้าก็จะมีระเบียงบ้านนะฮะระเบียงบ้านหันหน้าไปทางทิศตะวันออกลูกค้ารั้วรอบขอบชิดนะฮะ เห็นแกบอกว่า จัดโปรโมชั่นให้หลังสงกรานต์เลยนะลูกค้านะเพิ่มพื้นที่ให้อีก80ตารางวานะฮะ หรือว่าจะเอาเป็นส่วนลดจากเดิมนะฮะ ส่วนลดจากเดิมก็เหลือเพียงแค่ 1,390,000 บาทนะฮะเฉพาะพื้นที่80ตารางวาตรงนี้นะฮะไม่เพิ่มพื้นที่นะลูกค้านะ ถ้าเพิ่มพื้นที่ก็ราคาเดิมนะฮะ ราคาเดิมแล้วก็เพิ่มพื้นที่ไปอีก80ตารางวาก็จะได้หน้ากว้างรวมพื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่26เมตรนะฮะ26เมตร ความลึกด้านซ้ายอยู่ที่24เมตรความลึกด้านขวาอยู่ที่24เมตรความกว้างด้านหลังก็อยู่ที่26เมตรนะฮะ หมุดโฉนดนะฮะชัดเจนนะฮะทุกจุดทุกมุมแปลงเลยนะลูกค้านะ พื้นที่เดิมที่ล้อมรั้วตรงนี้ก็80ตารางวาเองนะฮะ เป็นสัดส่วนนะลูกค้านะ หมุดโฉนดอยู่ในรั้วนะฮะด้านหลัง รั้วรอบ4ด้านเลยนะฮะรั้วรอบ4ด้าน เข้าจากถนนหลักเชียงรายเทิงก็เพียงแค่100เมตรนะฮะไฟทางลูกค้าไฟทางของเทศบาลนะฮะอยู่หน้าบ้านเลยทีเดียวนะฮะ น้ำประปาไฟฟ้านะครบเลยนะฮะ ถ้าต้องการพื้นที่เพิ่มนะฮะพื้นที่เพิ่มก็จะ เนี่ยครับชี้แนวหมุดตรงนี้ให้ผมหน่อยได้ไหม ถ้าต้องการพื้นที่เพิ่มจากเดิมนะฮะ ก็จะได้พื้นที่ตรงนี้นะลูกค้านะด้านข้างนี้ กว้างไปอีก13 เมตรนะฮะ ก็จะรวมพื้นที่ทั้งหมดอยู่ที่160ตารางวานะฮะ นี่เนาะ นี่ฮะ เนี่ยไม่เอาไม้ปักไว้หรือว่าปักไว้ละ
รถชน
<coughs> ปักไว้แล้ว
รถชน
นะฮะ
เดี๋ยวเราก็นี่ไงนาเดีย แขนมาถึงนี่
160ตารางวาราคาเดิมอยู่นะพี่เนาะ
ค่ะใช่
160ตารางวานี่ราคาเดิมเลยนะฮะ เพิ่มพื้นที่ให้นะลูกค้านะ
โปรโมชั่น
โปรโมชั่นหลังสงกรานต์นะฮะ
ที่เหลือก็สร้างนี่
แนวหมุดเขตชัดเจนเลยนะลูกค้านะ แนวหมุดเขตชัดเจนนะฮะ หรือว่าจะไปย้อนชมคลิปที่ SS.24353 นะฮะลูกค้า ย้อนชมคลิปตรงนั้นก็ได้นะฮะ ตอนนี้อัปเดตเพิ่มเติมนะฮะในพื้นที่ก็ ทำห้องครัวด้านหลังเพิ่มให้นะฮะ ใช้พื้นที่ได้เต็มพื้นที่เลยนะลูกค้านะ มีให้เลือกอยู่2ช้อยนะฮะถ้าเอาพื้นที่เดิม80ตารางวาก็จะอยู่ที่ 1,390,000 บาทถ้า เพิ่มพื้นที่ไปอีก80ตารางวานะฮะเจ้าของแถมให้ก็เป็นราคาเดิมนะลูกค้านะ ท่านไหนสนใจ บ้านพร้อมที่ดินนะฮะสร้างใหม่นะฮะ ก็สามารถติดต่อสอบถามเพิ่มเติมมาได้ที่ 0932927167 นะฮะหรือว่าทักไลน์วสันต์ .thailand นะฮะส่วนคลิปนี้ขอลาทุกท่านไปก่อนโปรดติดตามต่อคลิปหน้านะครับสวัสดีครับ